จากกรุงเยรูซาเล็มได้กล่าวว่าผู้นี้มีเบเอเซบูสิงและที่เขา ขับผีออกได้ก็เพราะใช้อำนาจนายผีนั้น23ฝ่ายพระองค์จึงเรียกคนเหล่านั้นมาตรัสแก่เขาเป็นคำอุปมาซาตานจะขับซาตานให้ออกอย่างไรได้24ถ้าราชอาณาจักรใดๆเกิดแตกแยกกันแล้วราชอาณาจักรนั้นจะตั้งอยู่ไม่ได้25ถ้าครัวเรือนใดเกิดแตกแยกกัน ครัวเรือนนั้นจะตั้งอยู่ไม่ได้26และถ้าซาตานจะต่อสู้กับตนเองและแตกแยกกันมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้มีแต่สิ้นบุญไป27ไม่มีผู้ใดอาจเข้าไปในเรือนของคนที่มีอำนาจกำลังมากและปล้นทรัพย์ของเขาได้เว้นแต่จะจับคนที่มีกำลังมากนั้นมัดไว้เสียก่อน แล้วจึงปลดทรัพย์ในเรือนนั้นได้28เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าความผิดบาปทุกอย่าง